กฏแห่งกรรม เรื่อง กรรมฐานสำคัญอย่างไร ความสำคัญของกรรมฐาน ความทุกข์เป็นสิ่งที่ชีวิตไม่ต้องการ ในพระพุทธศาสนาแบ่งความทุกข์ไว้สองอย่าง คือความทุกข์ประจำและความทุกข์จร ทุกข์ประจำหมายถึงทุกข์ที่มาพร้อมกับชีวิต คือการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย ไม่มีใครหลีกเลี่ยงทุกข์ประจำนี้ได้ ส่วนทุกข์จรได้แก่ ความเศร้าโศก รำพัน ต้องอาลัยไม่ขาด การไม่สมความปรารถนา การพลัดพรากจากของที่ตนรักเป็นต้น เป็นเพียงทุกข์ที่ผลัดกันเกิดขึ้นในระหว่างที่เกิดแก่และตายนั่นเอง อาจจะบรรเทาได้บางส่วนตามสมควร แต่ก็ไม่อาจทำให้ทุกข์จรนั้นหมดไปได้เช่นกัน สังคมในอดีตเคยต้องเกิด แก่ ตาย อย่างไร ปัจจุบันแม้จะมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าทันสมัยอย่างไร เทคโนโลยีเหล่านั้นก็ยังไม่อาจแก้ปัญหาชีวิตที่ต้องแก่และต้องตายของชีวิตใครได้ พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนหรือบังคับให้หนีสังคม ไม่ได้ถ่วงความเจริญ หรือพยายามหยุดยั้งเทคโนโลยีที่กำลังก้าวกระโดดนั้น อย่างที่หลายคนเข้าใจกัน ที่จริงแล้วจะมีเทคโนโลยีหรือไม่มีก็ตาม ปัญหาก็ไม่ได้ลดลงหรือเพิ่มขึ้นจากเดิม ทั้งที่เทคโนโลยีต่างๆ มีทั้งส่วนที่ให้คุณและให้โทษ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่นำไปใช้มากกว่า จุดยืนทางศาสนาอยู่ที่การเป็นสัญญาณเตือนภัยที่จะเกิดแก่มนุษย์ ภัยนั้นมีอยู่รอบด้านโดยเฉพาะภัยทางความคิด ซึ่งมนุษย์มองไม่เห็นและไม่เชื่อว่าเป็นภัยจริง มุมมองที่คับแคบอาจทำให้มนุษย์มองเห็นเพียงด้านเดียว ของความสะดวกสบายจากเทคโนโลยี แล้วกล่าวอ้างถึงความเจริญทันสมัย เพื่อสนับสนุนความคิดของตนเองและเลือกที่จะทำตามความคิดนั้นจนละเลยปัญหาที่จะตามมาในภายหลัง ศาสนามีหน้าที่แสดงความจริงเกี่ยวกับโลกและชีวิต แนะนำถึงความรอบคอบและความรู้ในการดำเนินชีวิต โดยเกิดความเดือดร้อนน้อยที่สุด รอบรู้ว่าสิ่งใดควรคิด ควรกระทำ สิ่งใดไม่ควรทำ ช่วยให้มนุษย์เข้าใจชีวิตและส่วนที่เป็นปัญหา มีระเบียบในเรือนใจ และการยอมรับเหตุผล ทำให้สามารถหาทางออกจากความขัดแย้ง และอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยปัญหาได้อย่างผู้รู้กาลเทศะ จุดมุ่งหมายของกรรมฐาน การฝึกกรรมฐานนั้นเป็นกิจกรรมสำคัญของพระพุทธศาสนา เกิดขึ้นเพื่อเป็นพื้นฐานรองรับเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดดังกล่าว ในพระพุทธศาสนาแม้จะมีจุดหมายสูงสุดอยู่ที่การบรรลุคุณวิเศษ นั่นก็คือมรรคผลนิพพาน แต่ถ้าจิตใจยังพัฒนาไม่ผ่านขั้นตอนการยอมรับ การเวียนว่ายตายเกิด อันยาวนานของตนเอง หรือยังมีความสงสัยในเรื่องภพชาติ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และที่จะเป็นไปในอนาคตอีก กระบวนการถอนรากถอนโคนกิเลสตัณหาอาสวะและอนุสัยต่างๆ ในจิตใจของมนุษย์เราอย่างจริงจัง จะยังไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ภัยของภพชาตินั้นมาจากความจำเจวนเวียน ที่ชีวิตต้องอยู่กับความสุขบ้างความทุกข์บ้าง มีความผันแปรไปตามเหตุปัจจัย ไม่ได้ผันแปรไปตามความต้องการของตนเอง การเห็นภัยจึงมีความสำคัญ ทำให้ผู้เห็นภัยดังกล่าวยอมเปลี่ยนวิถีชีวิตจากที่เคยวนเวียนเป็นไปเนื่องด้วยกิเลสตัณหา สู่วิถีชีวิตที่มีสติสัมปชัญญะ ดำเนินชีวิตไปตามทางมรรคได้อย่างมั่นคง ความกลัวภัยทำให้มนุษย์เราเปลี่ยนแนวความคิดเปลี่ยนความต้องการใหม่ ตรงนี้คือจุดเริ่มของพระพุทธศาสนา การให้ทาน การรักษาศีล ไม่ช่วยให้เกิดความรู้สึกกลัวภัยได้ คนที่จะน้อมเข้ามาในการปฏิบัติกรรมฐาน จะต้องเห็นภัยในวัฏสงสารก่อน จึงจะมองหาการปฏิบัติ แต่การปฏิบัติบางอย่างอาจทำให้เกิดความสุขมากมาย ซึ่งไม่ช่วยให้เห็นภัยของวัฏฏะ นั่นก็ไม่ตรงกับพระพุทธศาสนา พื้นฐานความคิดเกี่ยวกับภัยของวัฏสงสาร จะได้จากการเรียนก่อน จากนั้นจึงน้อมเข้ามาสู่การปฏิบัติ การพิสูจน์การเวียนว่ายตายเกิดนั้น ไม่ใช่เพียงแต่การทำจิตให้สงบแล้วพาไปดูนรกสวรรค์หรือจินตนาการถึงพระนิพพาน ว่าเป็นเมืองแก้วตามที่ได้ยินกันมา การยอมรับว่ามีนรกสวรรค์ดังกล่าว มีประโยชน์ในแง่ของการสร้างศรัทธา ที่จะทำความดีละเว้นความชั่ว เพื่อความสุขของชีวิตในภพนี้และภพหน้า แต่ไม่สามารถเปลี่ยนความเชื่อและทิฏฐิที่เป็นอนุสัยนอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานได้ จึงมีความปรารถนาการเกิดอยู่เสมอไป ไม่รู้สึกว่าสังสารวัฏจะเป็นภัยต่อชีวิตของตนเองได้อย่างไร การเผชิญกับความเกิดดับ อย่างซ้ำซากเฉพาะหน้า จำต้องอาศัยความเข้าใจ และการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรทางจิตขั้นอุกฤษ จึงจะยอมรับภัยของชีวิตได้ จึงมีวิธีการอยู่สองวิธีคือ สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน วิธีการต่างๆที่กำหนดขึ้นทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน เป็นอุบายการฝึกสังเกตความเป็นไปของจิต ขณะกระทบอารมณ์ต่างๆ เป้าหมายการสังเกตอยู่ที่ความสามารถในการรับรู้เท่าทันความรู้สึกนึกคิดของตนเอง ก่อนที่จะแสดงพฤติกรรมอะไรออกไปทางกายวาจา ถ้าหากว่าเราเข้าใจช่วงต่อของความรู้สึกนึกคิด จากความรู้สึกเก่า ปรุงแต่งไปสู่ความรู้สึกใหม่ เป็นเหตุให้เกิดการกระทำใหม่ว่าวิบากเป็นเพียงผลของอดีตกรรม ไม่มีใครเลือกรับแต่วิบากดี หรือย้อนกลับไปเปลี่ยนกรรมในอดีตได้ ตัววิบากเองไม่ดีและไม่ชั่ว รับผลแล้วดับไป แต่การดับไป ถูกตัวกิเลสปิดบังและปรุงแต่งให้ดูเหมือนยังมีอยู่ตลอดเวลา ไม่ด้วยวิธีการสืบต่ออารมณ์อย่างรวดเร็วไม่ขาดสาย ก็ด้วยความเป็นกลุ่มของอัตตาที่ยึดถือขึ้นมาเอง ความยึดถือและสำคัญผิดนี้ คือส่วนของการปรุงแต่งเป็นกรรมใหม่ที่พยายามจะแก้ไขเปลี่ยนแปลง สิ่งภายนอกให้เป็นไปตามความต้องการของตน วัฏสงสารแห่งกิเลสกรรมวิบาก อันเป็นปมปัญหาของชีวิตที่เคยทำไว้ต้องเวียนว่ายตายเกิดนั้น แฝงอยู่ณจุดเชื่อมต่อระหว่างความรู้สึกนึกคิดในปัจจุบันนั่นเอง ถ้าหากเข้าใจจุดมุ่งหมายและสามารถปฏิบัติกรรมฐานธรรมะ ไปตามแบบที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวางไว้ จนเกิดผลในระดับหนึ่งแล้ว ประสบการณ์ทางศาสนาดังกล่าว จะเป็นตัวกระตุ้นความเลื่อมใสศรัทธาอย่างแท้จริงให้เกิดขึ้น ไม่ใช่ศรัทธาที่เกิดขึ้นจากการฟังตามกันมา แต่เป็นความศรัทธาที่มั่นคงในความจริงเฉพาะหน้า รู้จักว่าส่วนใดเป็นคุณค่าสูงสุดในพระพุทธศาสนา ส่วนใดไม่ใช่คุณค่าและหาโอกาสตอบแทนบุญคุณพระพุทธศาสนา ด้วยความเคารพและกตัญญู พุทธศาสนิกชนที่มีความประสงค์จะแสวงหาวิชาในด้านพระพุทธศาสนา ก็ควรศึกษาพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกา จากท่านผู้รู้ที่มีวิทยาฐานะ โดยถูกต้องและสมบูรณ์ จึงได้ได้รับความรู้นั้นตามความประสงค์ ได้เหตุผลในการปฏิบัติอย่างถูกต้อง ถ้าหากว่ามีแต่การชอบฟังในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยทำนองปาฐกถาบ้างธรรมเทศนาบ้าง ธรรมสากัจฉาบ้าง เช่นนี้แล้วความประสงค์ที่จะได้รับวิชาความรู้โดยท่องแท้นั้น จะมีแก่ตนไม่ได้ เพียงแต่ทำให้จิตใจปลอดโปร่งผ่องใส เป็นกุศลจิตเกิดขึ้นชั่วครู่หนึ่งหนึ่ง พร้อมกับความรู้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ